มาค่ะพี่น้องนะคะ จะเกิดอะไรขึ้นนะคะ จะเกิดอะไรขึ้นนะคะที่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สำหรับทางด้านพ่อกรรชัยค่ะพี่น้อง เพิ่นได้มีการถ่ายบรรยากาศให้เฮาได้เบิ่งแหน่อยู่ที่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งค่ะพี่น้อง เพิ่นก็ได้มีการไปถ่ายในระยะไกลวันเถาะนะคะ ถ่ายแบบภาพโดยรวมรอบๆ บริเวณบ้านน้องอุ๋งอิ๋งเนาะพี่น้องเนาะ ว่าเป็นจั่งใด โอ้ แอดมินก็มองว่าถือว่าสวยงามมากๆ นะคะ ว่าแม่นบ้านแบบ โอ้ หรูเลยล่ะค่ะพี่น้อง ก็ถือว่าหรู ก็ถือว่าดูดีเลยวันเถาะนะคะ สำหรับบ้านหอบฝันหลังนี้เนาะพี่น้องเนาะ กะสิว่าจั่งใดกะสิว่าจั่งใดล่ะนะคะ สำหรับบ้านหลังนี้ก็ถือว่าเป็นน้ำพักน้ำแรงนะคะของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเองเนาะพี่น้องเนาะ ที่น้องแบบบ่ได้มีการ สิว่าจั่งใดล่ะนะคะ ไปยืมผู้ใด ไปลักผู้ใดมาเนาะพี่น้องเนาะ ก็เป็นเงินที่น้องหามาโดยตัวของน้องเองเนาะพี่น้องเนาะ นะ นี่ล่ะก็น้องก็คือสิภูมิใจในตัวเจ้าของนะคะ แล้วก็สำหรับพ่อเอกแม่น้อยก็คือสิพากันภูมิใจในตัวน้องเนาะพี่น้องเนาะ ที่น้องแบบเฮ็ดได้ขนาดนี้วันเถาะเนาะพี่น้องเนาะ นั่นนะคะพี่น้องนะ สำหรับทางด้านพ่อกรรชัย เพิ่นก็ได้มีการไปถ่ายเอาบรรยากาศนะคะ อยู่บริเวณรอบบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ ก็ในมื้อวานนี่แหละค่ะพี่น้อง สำหรับในมื้อวานนะคะ ก็เป็นมื้อหยุดค่ะพี่น้อง สำหรับพ่อกรรชัยก็ได้มีการไปเล่นอยู่บ้านอุ๋งอิ๋งเนาะพี่น้องเนาะ ก็ได้มีการแบบไลฟ์สดทักทาย FC แฟนคลับ ก็เป็นการแสดงก็ว่ากันไปเนาะพี่น้องเนาะ ก็ได้มีการรวมตัวกันนะคะ บ่ว่าสิเป็นในฝั่งของนี่ล่ะพ่อกรรชัยนะคะ เสี่ยนนท์ เจบี จั่งซี้ แม่แก้มเนาะพี่น้องเนาะ ที่เฮาเห็นมาตลอดวันเถาะนะคะ นี่แหละก็ได้มีการทำการแสดงนะคะ แล้วก่อนสิเริ่มการแสดงค่ะพี่น้อง สำหรับพ่อกรรชัย พอไปฮอดบ้านอุ๋งอิ๋งก็ได้มีการไปถ่ายบรรยากาศรอบบ้านให้เฮาได้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ แล้วพ่อกรรชัยค่ะพี่น้อง เพิ่นได้มีการถ่ายไปหม่องหนึ่งค่ะพี่น้องนะคะ เกิดสิ่งนี้นะคะขึ้นกับบริเวณบ้านอุ๋งอิ๋งนะคะ ซึ่งก็อยู่เทิงฟ้าค่ะพี่น้องนะคะ อยู่บนฟ้านะคะ สำหรับทางด้านพ่อกรรชัยนะคะ เพิ่นได้มีการซูมนะคะ ซูมเทิงฟ้าให้เฮาได้เบิ่งนะคะ ซูมให้เบิ่งแบบคักๆ เลยวันเถาะ เพิ่นบอกว่ามีตัวเลข เพิ่นว่าจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้องนะคะ เอานะคะ เดี๋ยวจินี่ล่ะ ขึ้นภาพให้ FC แฟนคลับได้เบิ่ง ขึ้นวิดีโอให้ FC แฟนคลับได้เบิ่งไปพร้อมๆ กันเนาะพี่น้องเนาะ เอา หมู่เจ้าคิดว่านะคะ คืออีหยังนะคะ คันบอกว่ามีตัวเลขนี่ ทุกคนต้องตาดีเติบเด้ค่ะพี่น้อง ต้องตาดีแล้วก็ต้องเบิ่งคักๆ เด้นะคะ ก็คือจั่งว่านั่นล่ะ ตาดีได้ตาร้ายเสียค่ะพี่น้องนะคะ ผู้ใดที่มีโชคมีดวงกะนี่ล่ะ ลองเบิ่งแล้วก็ลองพิจารณากันเอาเนาะพี่น้องเนาะ ว่าเห็นเป็นตัวใดเนาะพี่น้องเนาะนะคะ เอานี่แหละค่ะพี่น้อง มาเบิ่งความคิดเห็นของ FC แฟนคลับกันนะคะว่า ผู้ใดมีความคิดเห็นว่าจั่งใดแหน่ เอาเดี๋ยวก่อนสิไปเบิ่งคอมเมนต์ของ FC แฟนคลับค่ะพี่น้อง แอดมินสิเบิ่งซะก่อนนะคะว่าแอดมินเห็นเป็นอิหยัง <laughs> นะคะ แอดมินก็ว่าแอดมินตาดีอยู่นะนะคะ เดี๋ยวขอเวลาสักครู่ค่ะพี่น้องนะคะ เป็นตัวใดหนอนะคะ มันมุมใดกะเบิ่งบ่คักนะคะ แต่มุมหนึ่งนี่ก็คือจั่งมีเลข 8 นะคะพี่น้อง ก็คือจั่งมีเลข 8 มันจะเป็น 801 บ่ โอ้ย นะคะ จะมันเว้า จะมันเบิ่งบ่คักเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเชื่อว่า FC แฟนคลับหลายคนก็คือสิเห็นที่แบบแตกต่างกันออกไปเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งกันนะคะว่าผู้ใดมีความคิดเห็นว่าจั่งใดแหน่นะคะ สำหรับผู้นี้นี่บอกว่า 763 ผู้นี้บอกว่า 763 ว่าซั่นนะคะ นี่ผู้นี้บอกว่า 973 นะคะ ผู้นี้บอกว่า 835 นะคะ 053 765 นี่ผู้นี้บอกว่า 253 976 พันนะพี่น้อง ผู้นี้บอกว่า 199 ว่าซั่นนะคะ 199 คือหยัง 199 ก็คือบ้านเลขที่นั่นแหละค่ะพี่น้อง ก็คือบ้านเลขที่ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะ ซึ่ง โอ้ คันเว้าถึงเรื่องบ้านเลขที่ของอุ๋งอิ๋งแล้วก็คิดพ้อก่อนหน้านี้นะคะ ในวันจันทร์ที่ผ่านมาค่ะพี่น้อง ก็มีทางต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะ ปรากฏว่าอุ๋งอิ๋งให้โชค FC แฟนคลับเนี่ยรับเต็มๆ เลย ก็ได้ย้อนไผ ได้ย้อนพ่อกรรชัยนี่แหละค่ะพี่น้อง ได้มีการไปล่อถามบ้านเลขที่อุ๋งอิ๋งนะคะ ว่าบ้านเลขที่อิหยังนะคะ อุ๋งอิ๋งก็เลยได้มีการหลุดปากออกมานะคะว่า 199 อุ๋งอิ๋งว่าจั่งซี้ล่ะ ปรากฏว่าออกทางต่างประเทศเต็มๆ 1991 เต็มๆ แล้วก็สำหรับแม่หน่อยก็บอกคือกัน บอกตัวเลขคือกัน พ่อกรรชัยได้มีการไปเว้าความฝันให้แม่หน่อยฟัง แม่หน่อยก็เลยตีเป็นเลขเป็น 0440 นะคะ ปรากฏว่าออก ลูกสาวก็บอกแม่น แม่หน่อยก็บอกแม่นคือกันนะคะ ถือว่าสุดยอดแฮงเนาะพี่น้องเนาะ เอานี่แหละค่ะพี่น้อง สำหรับนี่แหละ FC แฟนคลับหมู่เจ้าเห็นเป็นตัวเลขหยังเนาะพี่น้องเนาะ แล้วกะตัวเลขนี่กะสิว่าจั่งใดล่ะ คันเฮาเบิ่งในมุมนี้ก็เหมือนแบบอยู่แบบตรงกับบ้านน้องเลยจั่งซี้ล่ะเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ตรงกับบ้านอุ๋งอิ๋งเลย อยู่บริเวณรอบบ้านอุ๋งอิ๋งก็ว่าได้เนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็นี่ล่ะนะคะ จะบังเอิญอะไรขนาดนั้นนะคะ เป็นช่วงที่ พ่อกรรชัยเพิ่นได้มีการแบบออกไปถ่ายบรรยากาศให้เฮาได้เบิ่งนะคะ ว่านี่ล่ะเป็นจั่งใดแน่จั่งซี้แหมนะคะ แล้วปรากฏว่ามีตัวเลขนี้แสดงขึ้นมาจั่งซี้แหมนะคะ อยู่รอบบริเวณบ้านอุ๋งอิ๋งก็อยู่เทิงก้อนเมฆนั่นล่ะนะคะ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์บันเถาะอีกอย่างหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะนะคะ เอาเลยล่ะค่ะพี่น้อง พอได้เบิ่งภาพโดยรวมนะคะ บ้านน้องอุ๋งอิ๋งแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าสวยสดงดงามมากๆ นะคะ ตอนนี้นี่บ้านอุ๋งอิ๋งก็ยังบ่ถือว่าเรียบร้อยเด้ค่ะพี่น้องนะคะ เหลือแต่แบบตกแต่งบริเวณภายนอกนะคะ เหมือนกับว่าได้มีการเฮ็ดฮอดแบบโรงจอดรถนะคะ เหมือนสิแล้วแล้วล่ะค่ะพี่น้อง โรงจอดรถนะคะ เหลือเพียงแค่แบบตกแต่ง เอาหญ้าเอาดอกไม้มาใส่ตกแต่งก็ว่ากันไปนะคะ จัดสวนก็ว่ากันไป เฮาก็มารอเบิ่งกันนะคะว่าแม่น้อยสิจัดสวนเป็นลักษณะจั่งใดนะคะ รับรองสวยงามอย่างแน่นอนเนาะพี่น้องเนาะนะ เอาเลยล่ะค่ะพี่น้อง กันถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะคะ หมู่เจ้าเห็นเป็นตัวเลขหยังกะนี่ล่ะ คันเห็นเป็นตัวเลขใดก็คอมเมนต์มาบอกกันนำแหน่เด้อนะคะ เผื่อนี่ล่ะ หาเห็นเป็นคนละอย่างจั่งซี้แหม หาบางคนเห็นคือกันจั่งซี้ สิว่าจั่งใด อันนี้แล้วแต่ดวงไผดวงมันอีหลีเลยค่ะพี่น้อง สำหรับแนวหมู่นี้นะคะ แต่ว่าบังเอิญหม่องที่ว่าแบบเกิดอยู่บริเวณรอบบ้านอุ๋งอิ๋งแค่นั้นนะคะพี่น้องนะคะ เอากะถือว่าเป็นอีกหนึ่งแนวทางให้สำหรับพ่อแม่เอฟซีแฟนคลับ แต่ว่าหลายคนบอกว่าเลข 3 นี่ถือว่าชัดเจนนะคะ หลายคนว่าจั่งซี้ล่ะ บางคนบอกว่า 253 นะคะ ส่วนมากเนาะพี่น้องเนาะ 253 วันเถาะนะ อันนี้ก็แล้วแต่สิพิจารณานะคะ นั่นแหละค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ ขอจบคลิปไปส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะ ก็ขอสวัสดีค่ะ